อารมณ์ไหนเนี่ย อารมณ์ไหน
นี่ใช้ตั้งหลายปีแล้วครู
อารมณ์ไหนคะวันนี้ครูวันนี้ครูสอนอะไรมาแน่เลย
ได้
ใช้ตั้งแต่
ครูสอนภาษาอังกฤษเรื่องดอกไม้
จะสิบปีแล้วไหม หมายเลขเนี้ย
ทำไมภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ
แล้วมันอยู่โรงเรียน
ดอกไม้ดอกดอกไม้ภาษาอังกฤษเรียกว่า flower ดอกทานตะวันภาษาอังกฤษเรียกเรียกว่า
อะไร
sunflower ดอก
ดอกอะไรอ่ะ
มี ดอก
ดอกอะไร
ดอกมะลิ
ดอกมะลิเรียกว่าอะไร
ดอกมะลิภาษาอังกฤษเรียกว่า rose
อืมโรมันกุหลาบมีคน
คือดอกกุหลาบ
จัสมิน จัสมินดอกมะลิ
เจ็ด
แล้วก็เอง
ดอกกุหลาบภาษาอังกฤษเรียกว่า rose
อืม แล้วก็ไอ้ที่เซเว่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งก็อีกหมดเขตหมดเขตวันเนี้ย
เดี๋ยว
วัน
สามพันสามพันเก้าเก้าสิบอ่ะ
น้องออย
อ๋อ